กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดนโยบายการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงของชุมชน ส่งเสริมและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมความร่วมมือภาคีเครือข่าย และพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะ มีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์เชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน จังหวัดเชียงราย ได้ขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ กำหนดเป็นกระบวนงานที่เป็นรูปธรรม สร้างคุณค่างานพัฒนาชุมชน บูรณาการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และการทำงานเคียงข้างประชาชน ขับเคลื่อนงานแบบองค์รวม มุ่งสู่เป้าหมายองค์กรที่ทันสมัย มีศักยภาพ มีการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกลไกการบริหารงานแบบโซนอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินโครงการพัฒนา และขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนติดดาว โดยมีองค์ประกอบ 5 ด้านดังนี้ ด้านการบริหารดี มีประเด็นหลักในการพัฒนาคือ การมีภาวะผู้นำ ยึดหลักการครองตน ครองคนครองงานอย่างมีธรรมาภิบาล การบริหารงานงบระบบคน มีความโปร่งใส มีแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติงาน มีระบบการรายงานผล และการนำหลักการทรงงานมาเป็นแนวทางในการทำงาน ด้านการประสานงานดี ภาคีมีส่วนร่วม มีการประสานงานภาคีเครือข่าย การบูรณาการการดำเนินงานภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ด้านการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้นำ กลุ่ม องค์กรเครือข่าย ยึดมั่นในหลักความพอเพียง การมีวินัย ปฏิบัติตามจริยธรรม ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต การใช้งบประมาณเป็นไปตามระเบียบ เสริมสร้างความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ด้านการบริการดี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ มีการอำนวยความสะดวกประชาชน ข้อมูลอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ในการให้บริการประชาชนแบบ One Stop Service และการสร้างบรรยากาศในการทำงาน ด้านการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดี สำนักงานพัฒนาชุมชน มีการขับเคลื่อนงานและรายงานผลตามนโยบายกรมการพัฒนาชุมชน 10+1 การขับเคลื่อนตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการ มีการจัดการองค์ความรู้ และมีการรายงานตามห้วงระยะเวลาที่กำหนด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัยได้จัดทำโครงการเวียงชัยน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม เพื่อขับเคลื่อน การดำเนินงานตามโครงการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว มีกระบวนการขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมการมีการศึกษาแนวทางการดำเนินงานให้เกิดความชัดเจน มีความเข้าใจสร้างเป้าหมายการทำงานร่วมกัน เป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศในงานพัฒนาชุมชน บุคลากรเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน เพื่อประโยชน์ของประชาชน และการจัดทำโครงการเวียงชัยน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม เพื่อเป็นโครงการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ขั้นตอนที่ 2 การสร้างความเข้าใจและกระบวนการเรียนรู้ มีการประชุมสร้างความเข้าใจทีมงาน เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันเป็นประจำทุกเดือน และประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการให้กับองค์กร ภาคีเครือข่าย เพื่อบูรณาการร่วมกัน จัดทำแผนปฏิบัติการ เน้นการพัฒนา3ด้านคือ การพัฒนาองค์กร การพัฒนาเครือข่าย และการพัฒนาชุมชน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง และค่าเป้าหมายร่วมกัน ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ขับเคลื่อนโครงการเวียงชัยน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ซึ่งเป็นโครงการขับเคลื่อนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว มีกรอบการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยการดำเนินกิจกรรมตามแผนการปฏิบัติราชการ และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2567 กิจกรรมการบูรณาการร่วมกับหน่วยงาน ภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนโครงการสำนักงานพัฒนาชุมชนติดดาวในพื้นที่ และการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญ 10+1 ของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริม สนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจ 10 ประเด็นเน้นย้ำดังนี้ ภารกิจที่ 1 การขับเคลื่อนและพัฒนาศูนย์เรียนรู้โคกหนองนานับแต่ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2567 อำเภอเวียงชัยมีแปลงโคกหนองนาจำนวน 25 แปลง มีการจัดตั้งเครือข่ายโคกหนองนา และการประเมินศักยภาพครบทุกแปลง และส่งเสริมการพัฒนาตามแผนการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ตามกรอบแนวคิด 5P ในปี 2567 ได้ดำเนินการแล้วเสร็จและเบิกจ่ายแล้วจำนวน 3 แปลง ภารกิจที่ 2 การสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างเศรษฐกิจครัวเรือนให้เข้มแข็ง มีแหล่งอาหารปลอดภัย ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขับเคลื่อนขยายผลการปลูกผักสวนครัวจำนวน 30 ชนิดทุกครัวเรือน ในพื้นที่ 5 ตำบล และการขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวในที่ว่าการอำเภอ โดยเครือข่ายองค์กรสตรี การส่งเสริมการปลูกผักในวัด โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็ก ภารกิจที่ 3 โครงการผ้าไทย ใส่ให้สนุก ส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มองค์กร เครือข่ายได้เห็นความสำคัญ และการสวมใส่ผ้าไทยในทุกโอกาส การใช้สีธรรมชาติ การส่งเสริมช่องทางการตลาดให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น การส่งเสริมผู้ประกอบการเข้าร่วมประกวดสุดยอดผ้าจังหวัดเชียงราย ประจำปี 2567 จำนวน 5 กลุ่มผลิตภัณฑ์ และได้รับรางวัลชมเชยระดับจังหวัด ได้แก่ นางวิไลนาภัยวัน ชื่อผลิตภัณฑ์ ผ้าคลุมไหล่ ลายปักภูชี้ฟ้า ดอยผาฮีจังหวัดเชียงราย ภารกิจที่ 4 การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนทุกมิติ ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนตกเกณฑ์ตามเงื่อนไข 173 ครัวเรือน 204 ปัญหาครบ 100% และส่งเสริมประสานงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย ขอรับงบประมาณช่วยเหลือครัวเรือนนางนาง ยามเลย บ้านป่าบง หมู่ที่ 5 ตำบลผางาม จากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงราย งบประมาณ 30,000 บาท และการส่งเสริมช่วยเหลือครัวเรือนนายผัดชัยแดง บ้านหลิงกุญชร หมู่ที่ 2 ตำบลดอนศิลา จากกาชาดจังหวัดเชียงราย งบประมาณ 100,000 บาท ภารกิจที่ 5 การขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการผลิต การเพิ่มช่องทางการตลาด และการจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ สนับสนุนกลุ่มผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการดิจิตอลวอลเล็ตและส่งเสริมการเพิ่มช่องทางการตลาด การจำหน่ายสินค้า ในระดับพื้นที่ ภารกิจที่ 6 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีภารกิจในการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การรับสมัครสมาชิกเพิ่มขึ้น มีเป้าหมาย 750 คน ดำเนินการแล้ว 836 คน การส่งเสริมการรวมกลุ่มให้มีประสิทธิภาพในการสร้างงานสร้างอาชีพจำนวน 7 โครงการ เป็นเงิน 1,080,000 บาท และการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละ 10 มีผลการดำเนินงานของหนี้คงเหลือร้อยละ 5.51 ภารกิจที่ 7 คลิกชุมชน เรียนรู้ดูเที่ยวทั่วไทย ส่งเสริมประชาสัมพันธ์การใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชัน คลิกชุมชน มีการจัดตั้งคณะทำงาน ส่งเสริมการเผยแพร่การใช้งาน การบันทึกเติมเต็มข้อมูล และการส่งเสริมการดาวน์โหลด และใช้ประโยชน์ข้อมูลจากแอปพลิเคชัน คลิกชุมชน ภารกิจที่ 8 การบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปท.มีการทบทวนและแต่งตั้งคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูล แต่งตั้งอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล ส่งเสริมการบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปท.เป็นไปตามเป้าหมาย มีผลการจัดเก็บทั้งสิ้นจำนวน 12,402 ครัวเรือน ภารกิจที่ 9 การขับเคลื่อนกองทุนชุมชน ส่งเสริมและพัฒนาระบบทุนชุมชน การบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลผ่านกระบวนการจัดการโดยชุมชน การส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน การบริหารจัดการหนี้ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ เป็นไปตามเป้าหมาย และการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 21 หมู่บ้าน การขับเคลื่อนหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้แนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน 6 ขั้นตอนจำนวน 54 หมู่บ้าน จัดตั้งคณะกรรมการ รับสมัครสมาชิก และมีทุนศรัทธารวม 37,500 บาท เพื่อใช้ในการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด ภารกิจที่ 10 บริษัทประชารัฐรักสามัคคี สร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุข ส่งเสริมกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การเพิ่มช่องทางการตลาด และการสร้างมูลค่าเพิ่ม และภารกิจบวก1การสร้างองค์กรคุณธรรม ส่งเสริมบุคลากร กลุ่มองค์กรภาคีเครือข่ายในการเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม การต่อต้านการทุจริต เสริมสร้างหลักธรรมาภิบาล การขับเคลื่อนความพอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา เสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กรที่ดีต่อหน่วยงานและประชาชนโดยทั่วไป ขั้นตอนที่ 4 การติดตามประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการ ในการประชุมประจำเดือน การประชุมร่วมกับองค์กร ภาคีเครือข่าย การนำเสนอผลการขับเคลื่อนโครงการในระดับจังหวัด และการสรุปผลการดำเนินงาน การจัดการองค์ความรู้ รายงานผลการดำเนินงานให้จังหวัดทราบตามห้วงระยะเวลาที่กำหนด ขั้นตอนที่ 5 การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว มีการถอดบทเรียนความสำเร็จของการดำเนินงาน การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานโครงการ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ Facebook และกลุ่มไลน์ การประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานในระดับพื้นที่ เช่น การออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ การจัดกิจกรรมคลินิกแก้จน คนเวียงชัย จากผลการดำเนินงานทำให้เกิดภาพลักษณ์องค์กรที่ดี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงชัย เป็นหน่วยงานในการส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชน ยึดมั่นในหลักการบริหารงานอย่างมีธรรมาภิบาล บุคลากรมีความรู้ความสามารถในการทำงาน การประสานงาน และการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชน เป็นองค์กรแห่งความเป็นเลิศในงานพัฒนาชุมชน